วังหญ้านะคะ น้ำก็แห้งลงทุกวัน ทุกวังน้ำแห้งเหมือนกันหมดเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานน้าบัตรบอกว่าอย่าเพิ่งเอาน้ำเข้าน้ำข้างนอกไม่ดี นี่วังอานะคะ ปลาก็มาลอยข้างหน้าที่เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าวันนี้คนงานเราบอกว่าไม่ไหวค่ะเหนื่อย ก็เลยพัก1วันค่ะ มาลอยทุกวันเลยค่ะ นี่วันที่4แล้วค่ะ ข้างนอกยังไม่แนะนำให้เอาเข้านะคะ มีปลาจำนวนหนึ่งตายค่ะ เห็นเป็นก้อนๆ น่าจะปลาตายนะ ปลาลอยทุกวันเลยค่ะ วันนี้วันที่4แล้วค่ะ แล้วปลาก็เข้ากระชังไปเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ เพราะว่าเปิดน้ำเกือบแผ่นล่าง ข้างล่างก็เลยเปิด ตอนนี้คนทำวังหมดกำลังใจอย่างแรงนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ทำไปทั้งหมดไม่เกิดผล ใช้กระสอบ3กระสอบ ปลาหมด พอหมด เอ้า ข้างล่างเปิด คราวที่แล้วก็ข้างบนเปิด หลังกระชังไม่มีปลาลอยนะคะ แต่มีของเสียลอยมาติดค่ะ แล้วก็มีซากปลาตายนิดหน่อย ไม่เยอะค่ะ น้ำแห้งยังไม่ถึงครึ่งวังนะคะ ประมาณโรงงานที่ 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณโรงงานที่8 พี่แป๊ะครับ พี่แป๊ะเคยเจอคางดำลอยมหาศาลขนาดนี้ไหมคะ มันเกิดอะไรขึ้นคะ นี่ลอยเป็นวันที่4แล้วค่ะ ช่วงเช้าๆนะคะ หน้าท่อเต็มไปหมดเลย แต่พอระบายก็ไม่ค่อยออกนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นเอ่ย 2530 มีปัญหาเรื่องลดน้ำหนักเกิน 2,200 นะคะ รวมคนด้วยก็ 2,500 ต้องลดโครงเหล็ก ให้น้าป๋องช่วยคิดค่ะ ตัดของเก่าออก